สวัสดีค่ะป้าเจี๊ยบเมียฝรั่งไฮเปอร์ Jeabza in U.S.A ค่ะ วันนี้จะพาเข้าครัวทำอาหารเพื่อสุขภาพแต่เช้าเลยนะคะ เมนูนี้ก็คือข้าวต้มหมูหมักค่ะ Let's go!
You want, I can throw this away.
Cool.